ย้อนสัมภาษณ์ตงตงยอมรับว่าเป็นคนเจ้าชู้แต่เลิกได้เพราะว่าเบสเป็นคนดี ก่อนหน้านี้หลายคนพอจะทราบเรื่องแล้วนะคะ ที่สาวเบสคำสิงห์นะคะได้ลบรูปคู่กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรพร้อมทั้งกด unfollow ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหลายคนก็มองว่าไม่เลิกก็งอนกันตามประสาคู่รัก แต่ล่าสุดค่ะคุณพ่อสมรักคำสิงห์ได้ออกมายืนยันแบบชัดเจนว่าเลิกกันแล้ว พร้อมกับแฉหนุ่มตงตงกฤษกรแบบหมดเปลือกกันเลยทีเดียวค่ะ ทั้งเกาะลูกสาวแอบนอกใจ แถมยังเคยง้างมือจะตบลูกสาวอีกนะคะ แถมยังไม่พอค่ะขอยืมเงินลูกสาวอีกเป็นล้าน และล่าสุดค่ะคนใกล้ชิดตงตงกฤษกรนะคะ ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ว่ารอทุกอย่างจากทางช่องวันต้นสังกัดก่อน ส่วนเรื่องที่พ่อสมรักให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงตงตง คนใกล้ชิดเผยว่ายังไม่ได้คุยกับตงตงในเรื่องนี้ และด้านเพื่อนสนิทของตงตงนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์ IG Story เป็นภาพของตงตงขณะทานข้าวค่ะ พร้อมกับแปะข้อความว่าไม่ต้องห่วงนะครับทุกคนกินข้าวได้ปกติ และไม่ได้หลับไม่ได้นอนช่วยผมด้วย ซึ่งหากเมื่อย้อนกลับไประหว่างที่ทั้งคู่คบกันนะคะ สาวเบสเคยบอกเอาไว้ว่า เรื่องนอกใจเป็นเรื่องที่รับไม่ได้จริงๆ ก่อนหน้าไม่นับ แต่ถ้าตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม 2564 วันที่คบกัน ถ้าหนุ่มตงตงทักไปจีบไปอ่อยใคร ให้ส่งหลักฐานมาได้เลย ส่วนด้านหนุ่มตงตงค่ะก็ออกมายอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ แต่ตั้งแต่ที่คบกับสาวเบสเนี่ยไม่เคยนอกใจ ไม่เคยนอกลู่นอกทาง หยุดได้เพราะว่าสาวเบสเนี่ยเป็นคนดีนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเราไปฟังเต็มๆจากปากหนุ่มตงตงกันสักนิดกันเลยดีกว่าค่ะ
คือผมก็จะบอกทุกคนเสมอนะ คือผมบอกทุกคนเสมอว่าเฮ้ยผมเป็นคนเจ้าชู้ ผมยอมรับ เบสผมก็ยอมรับมาตั้งแต่วันแรกเลยพูดกับแม่เขาด้วยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยผมเป็นคนเจ้าชู้นะแต่ว่าเวลาที่ผมแบบเจอแล้วอะเจอแล้วผมก็จะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ควรทำคืออะไร คือไม่ใช่หยุดเพราะว่าเบสเป็นคนดุผมว่าผมหยุดเพราะว่าเบสเขาเป็นคนดี สิ่งหนึ่งที่เขาดีคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่กตัญญูแล้วก็ เก่งในเรื่องของการทำงานตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็เขามาด้วยความจริงใจของเขาเนาะผมว่าทุกผู้หญิงทุกคนก็หวงแหละนะ เบสเองก็หวง เพราะฉะนั้นผมจะทำอะไรได้ก็นอกจากคือแค่ไม่ได้มากระทบกับงานเราอะไรอย่างเงี้ยก็พอเพราะว่าบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ย เพราะว่าผมไปเล่นกับคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยก็จะไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ผมอยากให้เข้าใจว่าเฮ้ย ผมอยู่ คือผมอยู่ในอาชีพการงานของผมอ่ะผมจะทำยังไงได้อะไรเงี้ยผมก็ต้องเล่นกับคนอื่นอีกอะไรเงี้ย มีปัญหาไหมมีแต่เบสบอกว่าถ้าเจ้าชู้ก็คือจะไม่เอาไม่อะไรอย่างงี้ครับ พูดตรงๆครับเขาเป็นคนชัดเจน
สรุปแล้วที่พ่อสมรักออกมาแฉหนุ่มตงตง ทั้งนอกใจ ทั้งเกาะลูกสาวกิน ทั้งขอยืมเงิน แถมจะตบลูกสาวอีกด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ไงต้องรอหนุ่มตงตงเนี่ยออกมาชี้แจงอีกทีนึงค่ะ